เคก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ ก็วันนี้อยู่กับเกม Guts and blackpowder นะ ก็เป็นเกมซอมบี้ในยุคสงครามนโปเลียนนะครับผมก็ซึ่งอันนี้เนี่ยเป็นโหมด Objective นะครับผมหรือว่าเราต้องทำเดิน quest ไปเรื่อยๆนั่นแหละนะเอาล่ะไปกัน เพื่อนไปดิเราผมผมขอไม่อยู่หน้าแล้วกันนะ อันตรายกลัวโดนระเบิดนะครับผม มีสองตัวระเบิดกับขวานที่อันตรายจริงๆอะนอกนั้นก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะคือเราต้องสอยมันอะระเบิดอะเอาละมาโอเค ตอนนี้ผมก็พยายามยืนหลังๆเอาไว้นะ เพราะว่าอันตรายนะครับผม ระเบิดขึ้นมานี่หายอะผมผมนี่แหละหาย เอาล่ะ ฟัน อุ้ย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 ระวัง ต้องสังเกต อย่างแรกที่ต้องสังเกตก็คือไฟนะครับผม ถ้าเห็นไฟแลบๆออกมาอย่าไปยืนเด็ดขาด เอ้ย นั่นไงว่า ผมไม่เห็นไฟนะเมื่อกี้ผมเห็นถัง โอเคเพื่อน อย่าให้เรานำ ขอร้อง โอ้ bro ระเบิด ระเบิด ไม่ ไม่เพื่อน อย่าเพิ่งตาย ไม่ ระเบิด นั่นแหละ โอเค เอาล่ะมันพังกระจกทำไมเนี่ย โอ้ ตกใจหมดเลยนึกว่าซอมบี้ เอาล่ะ เฮ้ย ซอมบี้ นี่ ฟัน มัน เพื่อนโดนซอมบี้กัด โอเค ซึ่งผมไม่รู้นะว่า อุ้ย อื้อหือ มาเป็นแก๊ง โอ้ ระเบิดอีกแล้ว เพื่อนระวัง เห็นไหมอื้อหือ หาย ว่าแล้วเชียว นี่ ฟัน โอเค อู้ เรายังชาร์จไม่เต็มอีกเหรอเนี่ย อู้ จะเดินติด โอเคนะครับผม จุดประสงค์เกมนี้ก็คือให้เราทำ objective ไปเรื่อยๆนะ มันแล้วแต่โหมดด้วยนะครับผม โอเค ผมต้องหยิบปืนพกขึ้นมาสอยใช่ไหม โอ้ เพื่อนสอยไปแล้ว โอ้ เพื่อน ใจร้ายอะ แย่งกันทำไมเนี่ย ไหนซอมบี้ โอ้ เดินติดเหรอ ติดเหรอเราอะ ติดเหรอ ติดเหรอ โอเค ต้องระวังนะครับผม ถ้าเกิดแบบซอมบี้โผล่มาข้างหลังเราแล้วแบบเพื่อนไม่อยู่นี่คือเราโดนซอมบี้แท้ตายนะ แล้วก็ระวังด้วยถ้าเห็นระเบิดนี่คือให้รีบถอยห่างนะ เพราะมันหายหายไปเลยนะครับผม มันระเบิดทีเดียวคือหายหมดเลยอะรอบๆมันอะ เออแต่ถ้าเกิดเราอยู่ในระยะประมาณนึงเราก็จะไม่โดนระเบิด โอเค เพื่อนฆ่ามันดิ โอเค ตอนนี้เราชาร์จเต็มแล้ว ฆ่ามัน อย่าอย่าให้เรานำ โอ้ อะไรน่ะ เขายิงปืนใหญ่แน่นอนเลย เอาละโอ้เพื่อนชาร์จค้างเลยเหรอ ว้าว ระเบิด โอ้ เกือบไปฟันมาแล้วไง โอเค มันหาย <laughs> อันนี้คือปกติมันจะมีเอฟเฟกต์ระเบิดนะ แต่ผมปรับกราฟิกต่ำไง มันมองไม่เห็น มันเห็นแค่แบบหายไปนะครับผม แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปใกล้เราก็จะเห็นว่าเราหายเหมือนกันนะ ฟัน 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 ฟันเลย ฟัน ผมยังไม่ใช่ชาร์จนะ เก็บไว้ตอนแบบสถานการณ์ฉุกเฉินนะครับผม เอาละ ฟัน มาดิ มาดิ ผมจำได้ว่ามันไม่มีระเบิดนะครับผม ผมจำได้ว่ามันไม่มีระเบิด โอเค เอ้ยแล้วซอมบี้มันไปยืนกระจุกอะไรกันตรงนั้นน่ะ รถม้ามันช่วยเหมือนคัดซอมบี้นะครับผมไม่ให้มันเยอะมากเกินไปเอาล่ะเหมือนตอนนี้ เออเสร็จแล้วหรือยังเพื่อน เพื่อนทำ quest เสร็จหรือยังมันต้องทำอะไรนะผมลืมอันนั้นใช่ป่ะรถม้าเข็นรถ ใช่ไหมเข็นรถไม่ใช่รถม้าดิเหมือนรถที่เข็น ไม่มันเข็นยังไงเนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ยเขาบอกให้ plus the cart นะครับผมนี่ไงมาแล้ว กันเอาไว้กันซอมบี้โอเคซอมบี้หยุดมาจากตรงนี้แล้วนะครับผมเพราะว่าเราเหมือนเคลียร์ไปแล้วนะ เหมือนตอนนี้เราจะต้องเข็นเสบียงไปที่ไหนสักแห่งนะครับผมเพื่อที่จะสำเร็จภารกิจนะ ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะดิเพราะผมเพิ่งมาเล่นโอเคชึบเหมือนผมเคยเล่นแบบนี้อยู่นะ ชึบแล้วต้องระวังนะถ้ามีตัวระเบิดทีนี่คือหายเลยไม่ได้ตังค์นะครับผมเพราะเราไม่ได้เงินจากการฆ่าซอมบี้ไอ้ซอมบี้มานี่ Sapper ตั้งโล่ได้แล้วตั้งโล่ Sapper ตั้งโล่ Sapper ไม่ตั้งโล่อะถ้าอย่างนี้ก็คือแย่เลยนะครับผม Sapper ไม่ตั้งโล่เนี่ยคือมีโอกาสตายสูงมากนะ คือถ้า Sapper เล่นไม่ดีนี่คือถ้า Sapper เล่นไม่ดีเอ้ยเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนเห็นไหมข้างหลังเลยเพื่อนเพื่อนจะตายอู้กดกระโดดออกมาทันนี่แหละเพื่อนโดนเอง <laughs> โดนเองบ้างโดน โอ้โห Sapper เองก็เล่นระวังหน่อยสิ ต้องให้มันช่วยฟันฟันอยู่เนี่ย โอเคตรงนู้นนะครับผมเราต้องระวังนะตัวขวานเนี่ยโดนทีเดียวคือไปเฝ้าพระอินทร์นะครับ ส่วนตัวอื่นไม่ต้องระวังหรอก เพราะมันตีไม่ทะลุโล่นะครับผมเอาจริงๆ Sapper ผมว่าตั้งโล่เขาเรียกว่าตำแหน่งมันหล่นย่นลงมามากเกินไปหน่อยนะ มันควรตั้งตั้งแต่ตอนแรกๆเลยนะครับผมจะได้ฆ่าง่ายๆนะซอมบี้มันจะได้ไม่สะสมกัน ผมฟันมั่วเนี่ยฟันไม่โดน <laughs> ฟันฟันนั่นแหละฟัน เทบัตรหลวงใช้ skill ฟันให้หมดเกมนี้นะครับผมฆ่าซอมบี้เพื่อเอาชีวิตรอดอย่างเดียวนะคือเราชนะเราก็ได้แค่สามสิบ สามสิบบาท ผมขอเรียกว่าบาทแล้วกันจะได้เรียกง่ายๆนะ เรียกสามสิบฟรังนี่มันไม่ค่อยพิสมัยเท่าไหร่นะ โอเค ชึบ ฟันเลยฟันอุ้ย นี่ระเบิดอะไรอะไรระเบิดโอ้ นึกว่าขวาน <laughs> ใส่หมวกอย่างนี้นึกว่าขวานนะครับผม ชึบ ฟัน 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 ดาบอันนี้ก็คือมันเกี่ยวกับแนวการฟันดาบด้วยนะถ้าเกิดเราฟันจากข้างบนเนี่ยมันก็จะตีตัวเดียวนะครับผมแต่มันจะแรงกว่านะ โอ้โห เยอะไป อะไรมายืนเออเพื่อนช่วยด้วยเพื่อนเพื่อนโอ้ thank you เอาล่ะ ตอนนี้เรารีบเข็นรถเข็นก่อนเลยนะครับผมผมเพิ่งมาเล่นนะเดี๋ยวผมต้องไปฝึกมาบ้างแล้ว เพราะว่า เรานั้นยังอ่อนประสบการณ์นะครับผมไม่เหมือนคนพวกนี้ดูดิเก่งมากเลยไม่โดนซอมบี้กัดสักครั้งนึงเลย แต่เพื่อนแล้วประเด็นคือพอเราโดนกัดเรา <laughs> เพื่อนก็มามาช่วยเหมือนเพื่อนน่าจะปรับเป็นมุมมองแบบ first person นะครับผม เอาล่ะ ฟันซอมบี้ฟันเลยฟัน โอ้ตอนนี้ผมจะได้ใช้ buff ไหมเนี่ย ฟันมันฟันเออเลย คือเผื่อใครไม่รู้นะครับผมว่าหลอด buff อยู่ไหนขวาล่างนะครับผม เอาล่ะ ตอนนี้เหมือนเพื่อนจะต้องปาระเบิดนะครับไอ้ปาเออใช่ปาระเบิดใส่ข้างบนนะตรงรูตรงนั้นนะเพื่อทำให้กลไกมันพังนะ เอาล่ะเราก็ช่วยกันดันไป โอเคเรารอเพื่อนปาระเบิดก่อนนะครับผมมามาช่วยกันยันดีกว่า ไอตัวขวานมา โอเค เพื่อน <laughs> วันนี้จะได้ไหมเนี่ยโอ้โห มันถาโถมเข้ามาแล้วเพื่อนถาโถมมาแล้ว ยิงมันยิงนั่นแหละยิง เอาล่ะ ฟัน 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 โอเคอุ้ยระเบิดต้องใส่ ต้องใส่ระเบิดให้เพื่อนระเบิด โอเคเราไม่ต้องใส่ละเอ้ยต้องใส่ดิ มาระเบิดตัวระเบิดยิงอยู่ไหนเพื่อนใส่ไปแล้วเพื่อนแย่งทำไมต้องแย่งด้วย ยิงแย่ง เราอยากมีบทบาทบ้างอะ ผมไม่ควรมาเติมกระสุนตรงนี้เนี่ยซอมบี้โดดกัดคอผมนี่เพื่อนไม่เห็นนะครับเทคนิคนะครับผมให้เรากดกระโดดรัวๆนะถ้าเกิดเราโดนซอมบี้กระโดดกัดเนี่ย มันจะทำให้เราหลุดได้นะครับผมแต่ว่าเลือดก็ยังลดอยู่ดีนะ แล้วเราก็อาจจะทำได้ไม่ค่อยบ่อยด้วยโอเคต้องระวังระเบิด คือแบบทุกเกมเลยนะครับผมผมชอบโดนระเบิดระเบิดใส่ตายนะครับผมไม่รู้เพื่อนเพราะอะไรเอาล่ะฟัน ฟันอยู่ที่คนด้วยนะถ้าเกิดแบบเพื่อนร่วมทีมเราแย่ก็ อาจจะไม่ค่อยไอ้นี่เท่าไหร่ไม่ค่อย เอออะไรเนี่ยโดนระเบิดเหรอ จากไหนอ่ะจะตายเพื่อนเราไม่แหลมแล้วเราไม่แหลมแล้วตอนแรกแหลมมาก มีหมอไหมเนี่ยผมต้องการหมอ ผมแบบไม่ใช่คนหัวหมอผมต้องการคนหัวหมอ เล่นมุกอะไรเนี่ยมุกฝืดจัด <laughs> แล้วรถเสบียงอยู่ข้างล่างซอมบี้ไม่มาลุมกินหมดเลยเนี่ย ไม่ประเด็นคือตอนที่ผมโดนระเบิดเนี่ยซอมบี้มันอยู่ไหนกันผมไม่เห็นเลย เอาล่ะ ชืบฟัน ฟันเลย ฟันโอ้โหมืดเนี่ยช่วงที่มืดมืดนี่แหละนะครับผมน่ากลัวเราจะเจอซอมบี้ทุกรูปแบบนะ คือแบบอย่างแรกเลยนะครับผมคือเกมนี้เนี่ยเล่นคนเดียวไม่ได้นะยากมากนะครับผม คือแบบเราต้องช่วยกันยันบาง quest อะเราต้องช่วยกันดันจากหลายทางเอ้ยระเบิด no no อะไรอะโดนซอมบี้กัดเรียบร้อยไปเกิดเราไม่แหลมแล้วเราไม่แหลมแล้วตอนแรกแหลมมากรอบนี้ผมไม่รู้ว่าทีมของเราจะชนะหรือเปล่านะเพราะว่าตาที่แล้วก็คือผมเขาไม่ได้ชนะกันนะเขาแพ้เขาตายกันหมดเลยนะครับผม เอาล่ะตรงว่า Sapper จะเล่นดีนะ เอาจริงรอบที่แล้วเพื่อนก็เล่นดีหมดนะแค่ผมตายผมก็เลยออกมา <laughs> เอาล่ะ เรามาเกิดใต้ดินกันใช่ไหมเราต้องขึ้นไปข้างบนนะครับผมแล้วเราก็อย่าแหลมนะจำเอาไว้อย่าแหลม นะอย่าแหลมเด็ดขาดนะครับผมไม่งั้นเราจะพบกับจุดจบที่เหมือนเดิมนะ เอาล่ะแล้วทำไมเพื่อนเขาไปกระจุกกันอยู่ตรงนั้นเออนั่นแหละออกมาแก๊ง sapper <laughs> มีแต่วิศวะโยธามาทั้งนั้นเลยนะครับโอ้โหเกือบแล้วตอนนี้ผมลองปรับกราฟิกดีนะเพราะภาพมันสวยมากดูดิโอเคเอาล่ะอุ้ยซอมบี้ฆ่ามันผมตอนตอนต้นเกมผมต้องรีบฆ่าซอมบี้ให้ได้เยอะๆก่อนนะครับผมโอ้แล้วเราเจอเพื่อนระวังอืมยิงไปเลยนัดหนึ่งเอาล่ะเติมกระสุนแป๊บนะครับผมก็คือหน้าที่ของสายที่ผมเลือกมาคือ officer นะครับผมมีหน้าที่เอ่อใช้ปืนของเขานะในการสอยเจ้าพวกระเบิดนี่แหละเอาล่ะระวังไว้ให้ดีเพื่อนเดี๋ยวผมสอยระเบิดให้โอ้เพื่อนสอยไปแล้วเพื่อนเย่งไหนระเบิดก่อนไหนไม่เห็นเลยระเบิดเหมือนตรงนี้จะไม่มีหรือเปล่าใช่ไหมน่าจะใช่นะไม่มีนะครับเอาล่ะไปไปยิงพวกอ๋อไม่ใช่ <laughs> มันมันเป็นเจ็กประกอบฉากไอ้ใครจะลงไปล่ะลงไปสิบัตรหลวงลงไปก่อนเลยบัตรหลวงนั่นแหละยิงมันโอ้โหนี่มันเรียกว่าฝูงเลยเนี่ยโคตรเยอะฆ่ามันนี่ไประวังเพื่อนระวังระวังไว้ให้ดีเจ้าอาจจะเจอสิ่งที่เจ้าไม่อยากโอ้โหระเบิดเรียบร้อยเพื่อนหายเมื่อกี้ผมเห็นคนตุยเย่ไปนะครับเฮ้ยอย่าให้เรานำดิตรงนี้นี่ไว้ใจไม่ได้เฮ้ยเดี๋ยวละออกมามาเลยนี่ฟันทิ้งจำได้ว่าบ้านบ้านนี้มันจะระเบิดใช่ไหมใช่ไหมนั่นไงจะมันมีตัวระเบิดนะครับผมแต่มันมันน่าจะไม่ได้ระเบิดหรอกเออระเบิดแล้ว pick up อ่ะเราต้องเอาไม้นะครับผมไปทำการเอ่อซ่อมสะพานนะเพราะมันจะมีตรงนึงที่มันเป็นหนามเอาล่ะเพื่อนเพื่อนน่าจะเอาเอาสะพานมาครบแล้วเนี่ยใช่ไหมมันต้องใช้สามเออครบแล้วนะครับผมครบแล้วไม่ต้องใช้แล้วต้องเดินแบบระวังระวังหน่อยนะเพราะถ้าเกิดตายตรงนี้นี่คือแบบไม่มีเกียรติเลยตายโง่นะผม <laughs> ตายอย่างโง่นะเหมือนข้างล่างจะมีที่ที่แบบให้คนที่ตายไปแล้ว spawn อยู่นี่คือแบบนี้มันมีที่ให้ spawn ใหม่หลายรอบมากเลยนะครับผมแต่มันจะแลกกับการที่เลือดเรานั้นครึ่งหลอดนะซึ่งผมเป็นคนที่ spawn มาตั้งแต่เริ่มเกมผมเลือดเต็มอยู่คนเดียวนะไม่ใช่เลือดไม่ได้อยู่คนเดียว <gasps> ซอมบี้ oh my god ผมขอลายเส้นหน่อยพี่นี่เนี่ยฟันฟันเลยข้างล่างมีไหมเดินเดินเป็นไมเคิลแจ็คสัน โอเคโอ้โหเพื่อนแม่นจังอะเรายังมองไม่เห็นเลยอะ เพื่อนฝึก skill มาจากไหนเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ย เยอะโอเคนั่นไงมีคนเกิดใหม่แล้วนะครับผมโอ้โห นี่ซอมบี้ใช่ไหมเนี่ย นึกว่าคนแฟนคลับมารุมขอลายเซ็นนะครับผม เอาล่ะตรงนี้แหละที่เราต้องมากันใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ข้างล่างลงไปอีกนะครับผม โอ้โหเพื่อนเพื่อนไปกันมาให้ใช่ไหมนะเอาล่ะเราต้องระวังนะไฟคลอกเราตายได้ใช่ไหมไม่รู้เหมือนกันผมผมหลีกเลี่ยงก่อน โอ้ เอาล่ะ แถวนี้มีตัวระเบิดใช่ไหม ไม่โดนผิดตัวอีก เร็วเร็วเร็วเพื่อนโอ้โหเพื่อนแย่งอ่ะ ใจร้ายมากเลยเราอยากมีบทบ้างเอาจริงผมยิงผิดตัวด้วยนะฟัน ตาย ตายกันหมดตรงนี้แหละที่เราต้องมาหมุนนะครับผม ไปเลย บาทหลวงมาช่วยด้วยบาทหลวง <laughs> เอาล่ะนะครับผมแล้วก็ต้องหมุนนะครับผมเอาเจ้าฟางขึ้นมานะแล้วก็ เอาไปวางตรงนู้นนะนะครับผมตรงนู้นนะตรงนู้น เพื่อที่จะเป็นที่รองรับนะครับผมโอเคผมว่าผมไปช่วยตรงนู้นดีกว่านะ เพราะรู้สึกว่าเขาจะไม่ค่อยไหวกันนะ เอาล่ะ ฟันฟันฟัน ฟันอุ้ยปืนลูกซองนี่โกงมากเลย ฟันมันฟันไม่โดนกระตุก มีอะไรโทษกระตุกไว้ก่อนนะครับเอ้ยเฮ้ยเฮ้ย เกือบฟันมันฟันเออเลย ถ้าเกิดเราตายมันก็ยังมีจุด spawn อีกนะครับผมแต่ว่าเราจะได้เงินน้อยนะเพราะฉะนั้นผมจะไม่ตายเด็ดขาดผมจะพยายามแบบ safe safe นะครับผม เอ้ยเราไม่มี sapper ใช่ไหมเนี่ย คือแบบมันไม่มีคนตั้งแนวเลยอะอย่างนี้จะรอดกันไหมเนี่ย ตอนแรกผมยังเห็นแก๊ง sapper อยู่เลยหรือว่าเขาไปเกิดกันหมดแล้วถ้าเขาไปเกิดเขาก็ยังมีที่ให้ไอ้นี่อยู่ดิ เอาล่ะขึ้นมายัง โอเคเหมือนก่อนอื่นเราต้องเอาระเบิดไปวางตรงนี้ก่อนนะครับผมใช่ไหม เนี่ยเอาถังถังเออถังระเบิดนะครับผม มาถังระเบิดไปเลย เอาแล้วเพื่อนมาอยู่อะไรข้างล่างนั่นน่ะ กิ้งไป เราก็ให้คนต้องให้คนมายิงนะครับผมอีกอันอยู่ไหนอีกอันเออนั่นแหละ เดี๋ยวผมกับผมรับหน้าที่เองเอ้ยปืนผมมันยิงได้ปะเนี่ย มันยิงไอตัวระเบิดยังระเบิดเลยถ้างั้นผมน่าจะยิงได้ไปเร็วหลวงพ่อ หลวงพ่อไปช้าเหลือเกิน มาผมเอง โอเคเพื่อนมาช่วยกันหน่อยก็ได้นั่นแหละยิงต้องยิงให้ครบสามถังนะโอเคสวย เอาล่ะแล้วเราก็ต้องใส่ตัวระเบิดนะครับผม โอ้ยใส่ทีเดียวระเบิดแบบตายกันหมดวงเลย ตัวเออนั่นแหละ ยิงอีกนะครับผม ต้องทำให้แน่ใจว่าเพื่อนของเรานะจะไม่เจอกับประสบการณ์ที่เลวร้ายนะครับ แค่นี้ก็น่าจะพอมั้งเราสอยตัว ตรงนี้ด้วย เอ้ยเป็นไง เอ โอ อี สองตัวเลยนะครับผมยิงทีเดียวสองตัวนะ ไอ้ Ghost Rider นะ นี่ ผมต้องมานั่งสอยตรงนี้เนี่ย โอเคเขากำลังเอาฟางขึ้นมาแล้วนะครับผม ส่วนผมก็มีหน้าที่มานั่งสอยซอมบี้อยู่เนี่ย เอ้ยไม่โดนเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อย ได้ข่าวว่านายมีปืนแบบ เอ โอ อี ไม่ใช่เหรอนั่นแหละ ปั้ง เอาล่ะก็ ตอนนี้นะครับผมเหมือนซอมบี้ซอมบี้มันมาเยอะขึ้นเรื่อยๆแล้วเราต้องรีบขนฟางแล้วนะเพื่อน อืมยิงเลย ขวางขวาง <laughs> ขวางเลยเอาล่ะ หลบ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 วิศวกรจะทำงานหลบหลบ ไซต์นี่มันไซต์ก่อสร้างปะเนี่ยเอาล่ะ โอ้โหโอ้โหลงไปไม่เอ้ยมีคนตายด้วย <laughs> มีคนตายโอ้ my god ตายโง่นะผมเขาเรียกว่าตายโง่นะ โอ้เพื่อนช่วยด้วย no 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 โอเค thank thank you ผมไม่พิมพ์นะผมขี้เกียจ เอาล่ะระวังตัวระเบิดไม่มีนะครับผมมีแต่พวกเออนั่นแหละบัตรหลวงขอบคุณมาก นี่ฟันไอตัว runner นี่คืออ่อนแอนะครับผมแต่ว่ามันวิ่งเร็วไงคือถ้าเกิดเราอยู่คนเดียวไอตัว runner นี่จะเป็นตัวที่ถ้าเราโดนจับแล้วเราไม่สามารถขัดขืนได้นะครับผม เอาล่ะ ชึบ มันเข้าไปไม่ได้อะทำไมอะ <laughs> โอเคอ๋อเราต้องมาป้องกันตรงนี้โอ้โหมามันกันระนาวเลย มันจะผมจะเห็นแสงไฟด้วยนี่ ใช่ไหม ต้องเตรียมตัวแล้ว มาเยอะ เขามากันเยอะจริงๆนั่นไงผมเห็นแสงไฟนะครับผมต้องโอ้โหกระโดดอะไรกันนะ ทำไมดีใจได้เห็นคนดังเหรอ ผมไม่ดังขนาดนั้น เอาล่ะโอ้นั่นแหละสวยเพื่อน ฆ่ามัน ฆ่าฆ่ามันเนี่ย เราชาร์จเต็มแล้วนี่ พลังบ้าคลั่งนะครับผม เอาจริงผมเป็นคนบ้าอยู่แล้วผมจะใช้พลังนี้ไม่ใช่เอ้ยนี่แหละบัฟสองต่อเลยนะครับผมโอ้โดนจับ เมื่อกี้เหมือนโดนจับด้วย มีระเบิดไหม ตัวระเบิดมันจะคาอยู่ด้านล่างมันน่าจะอ้วนมันขึ้นมาไม่ได้นะครับผม มันทำอะไรกันอะ <laughs> มันดีใจได้เห็นคนดังอยู่แล้วนะ ต้องระวังนะครับผมระวังไอตัวขวานมันมาแล้วต้องระวังด้วย นั่นไง <laughs> โดนเป่า <laughs> โดนเป่าตุยเลยนะครับผมตัวขวานนะ ระวังเพื่อน โอ้ ฟัน ฟันทิ้ง ฟันทิ้ง ฟัน อะไรโอ้ runner แล้วก็ขวานมาด้วย ไม่นะเพื่อนโดนลุม ลุมสกรรมยำเท้าตรงนู้น เอาล่ะ โอเค สร้าง มัน มัน คุณมาทำอะไรกันเนี่ย คุณฮิวใช่ไหมโอเค รู้สึกว่า เราจะเลือดเยอะมากๆที่สุดแล้วนะครับผม โอ้ย เพื่อนไปไหนกันอะ ทำไมเข้าไปหลบในนี้อะ อ๋อ เราต้องไปต่อตรงนี้ใช่ไหม อ๋อ ผมจำได้แล้ว เหมือนมันเราต้องปีนขึ้นไปบนหลังคานะครับผม เอาล่ะ ไปกัน มีซอมบี้ไหมไม่มีนะ ชิป โอเค เพื่อนพังหลังคาไปแล้ว อย่านะ อย่าตกตาย เฮ้ย ขึ้นไปดิ เออ นั่นแหละ ต้องกระโดด อุ้ย อู้ ถ้าตายขึ้นมานี่ โดนประนามแน่นอน ตายโง่ <laughs> ไม่ได้ตายเพราะซอมบี้นะครับผม ต้องลงไปใช่ไหม ลงไปตรงไอ้ยวงข้าวตรงนี้ โอเค ไปกัน ผมต้องไปสอยตัวระเบิดไหมเนี่ย เหมือนมันไม่มีนะ ข้างล่างเนี่ยซอมบี้ อุ้ย ทะลุ ทะลุกระจกนะครับผม โอเคมาแล้ว อู้ ไป ระเบิด ตัวระเบิด เพื่อนระวัง โอ้โห เพื่อนหาย เพื่อนหายตัวเลยอะ โอเค เพื่อนอย่าให้เรานำ เราบอกแล้ว อืม สอยไปหนึ่งตัว reload นะครับผม reload ให้เรารู้สึกว่าเรามีประโยชน์บ้างก็ได้ <laughs> โอ้โหโอ้โหโอ้ runner ตกใจหมดนึกว่าแสงไฟระเบิด มันจะไม่มีแล้วแหละนะ ถ้างั้นใช้ไอ้นี่เลย เอ้ย มันมีหอก หอกอันนั้นด้วยนะ หอกฝรั่งเศสนะครับผม ฟันทิ้ง อ่อนหัด เอาล่ะ เสร็จแล้วนะครับผม ใช่ไหม เสร็จแล้วใช่ไหม เออ นั่นแหละ เสร็จแล้ว เอาล่ะ เอ้ย sapper กว่าจะทำงานนะ สงสัยแบบ sapper เพิ่งมาเกิดนะครับผม เอาล่ะเพื่อน ฉันมาช่วยแล้ว มีคนใกล้ตายอยู่นี้ ทำไมเพื่อนไม่ไปตรงข้างหลังเนี่ย ถ้าใกล้ตายเนี่ย ไป ฆ่ากันอย่างเมามันนะครับผมตรงนี้ คือเกมนี้เนี่ยจะมีเลือดกระเซ็นนิดนึงนะครับผม ก็อาจจะมีภาพน่ากลัวนิดนึงนะ แต่ก็ไม่มีอะไรบ้างหรอก โอ้ ขวาน sapper ซอมบี้ sapper มาแล้วนะครับผม ต้องระวัง เรียบร้อยโดนสอยร่วง ยังโม้ไม่เสร็จเลย ฟันทิ้ง นั่นแหละ เสียงผมแหบๆนะ ไม่รู้เป็นไร ชืบ ชืบ อะชืบ อะชืบ ฟัน ฟัน โอ้โห เกมนี้ก็นานเหมือนกันนะเนี่ย ผมนึกว่าแป๊บเดียวเนี่ย มา ฟันต่อ แกไม่รอดแน่ ช่วงเชียงเชียง โอ๊ย เราเปรี้ยวไปหน่อยนะครับผม โดนจับเลย ไป เฮ้ย ไอตัวนี้มัน โอเค เราไปได้แล้วนะครับผม เก็บ the rift ตอนนี้นะเราเพื่อนเพื่อนอยู่นิ่งๆอย่างนั้นเพื่อนไม่กลัวเหรอนะ โอเคไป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  นั่นน่ะ เอ็น พี ซี ทุกคนเห็น เอ็น พี ซี ข้างบนนั้นไหมครับเนี่ย มันจะหมุนให้เราใช่ไหมแล้วมันก็จะโดนซอมบี้ฆ่าตายนะครับผมแล้วจากนั้นก็นั่นแหละนี่เรียบร้อยก็จะต้องมีคนไปหมุนแทนนะครับผม ซึ่งใครจะไปหมุนเอ้ยนั่นแหละผู้กล้าไปเลยผู้กล้าถือโล่ ผู้กล้าไปซะผู้กล้า ผู้กล้าเร็วๆ เออเอ้ยนั่นแหละขอบคุณมากผู้กล้าแล้วเขาก็จะตายนะครับผมเพราะว่าเขาลงมาไม่ได้นั่นเองนะ เอาล่ะ เราก็รอเรือกันเลยดีกว่า โอ้โห sapper เลยเหรอโอเคเราจังหวะนี้นะครับผม เรารอสอยนะ รอสอยพวกตัวระเบิดนะครับผม ไหนตัวระเบิด โอเค ตัวระเบิดตัวระเบิดไหนก่อน โอเคเพื่อนระวังดิใช้ดาบเพื่อนใช้ดาบอะไรเพื่อนล้ม เอาล่ะไม่มีเลยฮะตัวระเบิด เอาล่ะเรามาอยู่ในแนวป้องกันดีกว่านะครับผมอันตรายเอ้ย ผมว่าโอ้ยผมว่ามันอันตรายเกินไปที่เราจะรอรอสอยตัวระเบิดเนี่ย ถ้าเราเห็นตัวระเบิดเขาหยิบปืนมาสอยแล้วกันนะครับผม เออนั่นแหละบัตรหลวงขอบคุณมาก ฟันฟันมัน ฟันมัน ฟันอะไร ผมใช้บัฟเลยดีไหมเอ้ยไม่ต้องใช้แล้วเพื่อนใช้ให้แล้วนะครับผม เอ้ยฟันไม่โดนเหรอเฮ้ย มันจุกรอบตัวผมนะครับผม เอาล่ะเรือมาแล้วเรือมาแล้วเอาแล้วเพื่อนไปตาย <laughs> โดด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 ขึ้นอะไรแค่นี้ก็รอดแล้วนะครับผมไม่ต้องอะไรมากหรอก หลวงพ่อขึ้นมาสิ หลวงพ่อ อะไรเราไม่ต้อง เราไม่ต้องกังวลอะไรแล้วนะเพราะว่าตอนนี้เรารอดแน่นอนนะครับผม คุณหนีไปแล้วเย้ ถือว่าแจ่มนะถือว่าแจ่มโอ้ตกใจเลย <laughs> โอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมก็ทุกคนจะสนุกกับคลิปผมนะครับผมแล้วผมก็ต้องการเงินนะ more money โอเคช่างมันเถอะ ช่างประโยคเมื่อกี้ไปนะครับผมก็เป็นว่าถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกด sub กดไลค์กดแชร์นะครับผมพูดติดๆกันขัดไม่ได้ cast นานนะเอาล่ะวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวขอไปฝึกมาก่อนนะจะได้แบบเก่งๆแบกเพื่อนนะครับผมเอาล่ะบ๊ายบาย